คอมพิวเตอร์รีเมคที่ท่านผู้นำต้องใช้
จะมีนายท่านใหญ่ๆนะครับที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยยังจำได้ไหม ที่เราเคยใช้เมื่อสิบปีกันที่แล้วผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณไปประกอบคอมพิวเตอร์เองเนี่ยคุณจะหาสิ่งนี้ไม่ได้แล้ว นี่คือคอมพิวเตอร์ราคาประหยัดนะครับกับ ASUS เอส ห้าร้อย SC เครื่องนี้ครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สเปคมียัน ไอ ห้า Generation ที่ สิบเอ็ด หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ กันเลยทีเดียวครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วง work from home กันใช่ไหมช่วงโควงโควิด หรือหลายๆคนเนี่ย learning from home นะครับต้องการหาคอมพิวเตอร์ราคาประหยัดนะครับ สเปคเรียกว่าคุ้มๆ เครื่องนี้ถือว่าเป็นคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบริการหลังการขาย สเปค ราคานะครับ โดยราคาเริ่มต้นเนี่ยที่ผมบอกไป หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Intel Core ไอ สาม Generation ที่ สิบ นะครับ ตัวนั้นก็เรียกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้น แต่รุ่นในวันนี้ที่ผมจะมารีวิวเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ กับสเปคที่เป็น ไอ ห้า นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาให้แรมมาแปดกิกเลย แล้วก็มีตัว เอส เอส ดี ขนาดความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าใช้งานกันเพียงพอแน่นอน เรื่องของการรับประกันเครื่องนี้คือจุดเด่นครับ On-Site Service สาม ปีเต็ม แล้วก็มีเรื่องของ Perfect Warranty นะครับ ที่ให้การเคลมซ่อมถ้าเกิดอุบัติเหตุตกหล่นหรือว่าไฟฟ้าลัดวงจรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหนึ่งปีแรกนะครับ เรียกว่าเขาสามารถเคลมให้คุณได้แบบสบายๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นคอมไซส์เริ่มต้นสำหรับใครที่บ้านไม่ค่อยได้ใช้งานคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว หรือว่าจำเป็นที่จะต้องซื้อคอมในช่วงนี้ก็เครื่องนี้ถือว่าน่าจะถูกใจมากๆนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยนอกจากเราซื้อมาเนี่ยเราจะได้ตัวคีย์บอร์ดได้ตัวเมาส์แถมมาให้ภายในกล่อง ยกเว้นจอไม่ได้นะครับ จอนี้คือผมแค่มาตั้งว่าเครื่องมันเปิดใช้งานได้อย่างไรนะครับ ตัวเครื่องมีแถม Windows สิบ ของแท้นะครับ เป็น license แท้ไม่ต้องไปร้านลงแล้วของปงของปลอม และก็ยังมีในส่วนของตัว Microsoft Office สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นตัว Home and Student ซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์แท้ ถือว่าเครื่องนี้ซื้อมาเนี่ยเฉพาะค่าซอฟต์แวร์นะครับ Windows สามพัน กว่าบาท ซอฟต์แวร์ Microsoft อีก สองถึงสามพัน นะครับผมก็รวมซอฟต์แวร์เนี่ย ห้าหกพัน กันเลยทีเดียว ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ โดยเครื่องนี้เราจะมีจุดเด่นอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ด้านหน้าของเครื่องกันก่อนเลย ตัวนี้นี่เขาจะมาเป็นแบบ โอ้โห ขีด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 ดูลายเนี่ยเรียบเรียบดีนะครับ มีปุ่มเปิดเครื่องอยู่ทางด้านบน มีไฟบอกสถานะนะครับ แล้วก็มีแจ็คเสียบหูฟัง ไมโครโฟน พอร์ต ยู เอส บี ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี สิบ กิก แล้ว ยู เอส บี สาม ธรรมดา แล้วก็ตัว เอส ดี card reader นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณไปประกอบคอมพิวเตอร์เองเนี่ย คุณจะหาสิ่งนี้ไม่ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเคสที่รองรับนะครับ หรือว่าตัวไดรฟ์ที่แสนหายาก แต่เครื่องนี้มีให้ครับ ดูเขามีอะไรครับ กดเปิดออกมาหนึ่งทีฟ้าบ ยังจำได้ไหม ที่เราเคยใช้เมื่อ สิบ ปีกันที่แล้ว ก็ถึงแม้ว่ามันจะเป็น ซี พี ยู Generation ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับเขาก็ยังคงมีตัว Drive ดี วี ดี มาให้ให้ใช้งาน เพราะผมเชื่อได้ว่าสำนักงานหลาย ๆ ที่หรือว่าออฟฟิศหรือตามศูนย์ข้าราชการต่าง ๆ นะครับ ที่จะมีนายท่านใหญ่ ๆ นะครับ ที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยที่ต้องใช้งานอยู่ เขาก็ยังต้องใช้งานอยู่นะครับสำหรับตัว Drive ตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่าโลกนี้มีแฟลชไดรฟ์แล้ว ก็ยังคงมีให้อยู่ครับ ด้านหลังเรามาดูกันบ้างว่ามีพอร์ตการเชื่อมต่ออะไรกันบ้างนะครับอ่าผมขอถอดสายออกก่อนเลยแล้วกัน ตัวนี้ทีเด็ดมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ หลาย ๆ คนจะงง เอ๊ะ ทีเด็ดทำไมมันต้องมาอยู่ที่ตรงนี้ เครื่องนี้เชื่อหรือไม่ว่าเขาให้ power supply นะครับ เป็นแบบ แปดสิบ plus Platinum ฟังไม่ผิดนะครับ แปดสิบ plus Platinum หลาย ๆ คนจะบอกโหคอมผมประกอบเครื่องเอาไว้เล่นเกมเนี่ยยังได้ แปดสิบ plus White แปดสิบ plus Bronze ตัวนี้ไม่ใช่บรอนซ์ตัวนี้ไม่ใช่โก แต่เป็น แปดสิบ plus Platinum นะครับ ถือว่าเลือกใช้งาน power supply แบบระดับท็อปมาก เพราะว่าคนที่ทำงานพวกนี้เนี่ยผมเชื่อได้ว่าน่าจะมีในเรื่องของบัญชีเอกสารนะครับที่สำคัญ ถ้าสมมติฮาร์ดดิสก์พังไฟตกไฟกระชากข้อมูลหาย อันนี้เรื่องเดือดร้อนเรื่องใหญ่เขาก็เลยให้ตัว power supply ที่เป็นแบบของดีมากๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังมีพอร์ตการเชื่อมต่อครบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นโบราณ คนยุคกลางคนหรือว่าเด็กสมัยใหม่นะครับ สามารถใช้ด้วยกันได้หมดก็คือมีพอร์ตคีย์บอร์ดตั้งแต่ พี เอส ทู ยุคนี้ยังมีใครใช้อยู่ไหมนี่ ก็มีมาให้นะครับ มีตัวพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ ตัวนี้ยังคงมีมาให้อยู่ แล้วก็ในส่วนของพอร์ต วี จี เอ นะครับ พอร์ตคอมต่างๆ เครื่องปริ้นรุ่นโบราณโบราณนะครับ หรือว่าพวกเครื่องปริ้นเลเซอร์หัวเข็ม ยังคงใช้งานพอร์ตพวกนี้อยู่ ก็ยังคงมีมาให้นะครับ พอร์ต ยู เอส บี สาม ยู เอส บี สอง อาร์ เจ สี่สิบห้า แล้วก็ในส่วนของแจ็ค สามจุดห้า มิลเสียบหูฟังไมโครโฟนต่างๆ ยังคงมีมาให้ครบนะครับ ก็ถือว่าออกแบบเนี่ยพร้อมทุกการใช้งานนะครับ ด้านข้างตัวนี้ครับมีรูระบายอากาศทำให้อากาศเนี่ยสามารถเข้าไปได้เพราะว่าตรงนี้จะมีในส่วนของตัวพัดลมตัวเครื่องอยู่นะครับทำให้ระบายความร้อนของตัว ซี พี ยู เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองดูภายในขำๆกันนิดนึงว่ามีอะไรกันบ้างครับ โดยเปิดฝาออกมานะครับ เราจะเจอกับพัดลมระบายความร้อนนะครับ ซึ่งพัดลมตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนสมัยก่อนถ้าเราเจอกับคอมสำนักงานออฟฟิศเนี่ยเสียงมันจะดังมากๆ แต่พัดลมตัวนี้เงียบมากทำงานเสียงเบามากนะครับ แล้วก็มีตัว groove ดักลมนะครับทำให้อากาศเนี่ยอากาศร้อนมันจะไม่วนเวียนอยู่ภายในเคสนะครับ ดังนั้นหมดปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอน เขาจะมีกล่องดักเอาไว้นะครับ แล้วก็เป่าออกทางด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะมีรูด้านหลัง อากาศร้อนทั้งหมดจะออกที่รูตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ถือว่าดีไซน์ออกมาได้ดีมาก เรื่องของการอัปเกรดนะครับ แรมเครื่องนี้แปดกิก มีสล็อตแรมว่างอีกหนึ่งสล็อต สามารถอัปเกรดเป็น สิบหกกิกก็ได้นะครับ หรือจะใส่เพิ่มเติม สามารถเพิ่มได้นะครับ ตัวสล็อตการ์ดครับ มี สิบหก เอ็กซ์ มาให้ หนึ่ง ช่อง มี หนึ่ง เอ็กซ์ มาให้อีก หนึ่ง ช่อง ดังนั้น คุณสามารถหาซื้อการ์ดออปชั่นเสริมอะไรต่างๆเนี่ยเป็นแบบ low profile มาใส่ติดตั้งได้นะครับ หรือว่าพวกการ์ดจอแยกอะไรพวกนี้ยังคงใส่ใช้งานได้อยู่เนาะ แล้วก็ในเรื่องของตัวนี้ครับเขามีตัวการ์ด Wi-Fi มาให้นะครับ ตัวนี้เป็นการ์ด Wi-Fi แบบ เอ ซี เป็น เอ็ม ดอท ทู เนาะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะมีสล็อตว่างอีกหนึ่งสล็อตสามารถติดตั้งฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า นิ้วหรือ สองจุดห้า นิ้ว สามารถทำได้ด้วยนะครับก็อันนี้เป็นในส่วนของภายในของเครื่องตัวนี้ ถือว่าโอเคนะ ราคาแบบเฮ้ยมันดูไม่แพงมากแล้วก็ยังใช้งานทั่วๆไปได้ด้วย เริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย แต่สเปควันนี้ที่ผมพูดคือ หนึ่งแปดเก้า นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดูดีกว่าว่าเครื่องนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพทำงานอะไรได้บ้างไปชมกันเลยครับ ก่อนที่จะไป test ประสิทธิภาพนะครับ เรามาลองจับเวลาการเปิดเครื่องกันดูก่อนเลยนะครับ เพราะว่าบอกได้เลยเครื่องนี้เขาให้เป็นแบบ เอส เอส ดี นะครับ มาเริ่มครับ อ่าต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า เอส เอส ดี เนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างนอกจากเปิดเครื่องเร็วเนี่ยยังสามารถเปิดได้หลากหลายแท็บเปิดโปรแกรมพร้อมกันเปิด YouTube Facebook สลับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไปมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยมันจะไม่หงุดหงิดเวลาการเปิดโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมดูครับ โอ้โห เปิดติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง สามสิบ วิ ถือว่ารวดเร็วแล้วก็ไวมาก ๆ ครับ แล้วก็ยังมีการวางได้อีกหนึ่งรูปแบบนะครับสำหรับใครที่แบบต้องการประหยัดพื้นที่ในบ้านนะครับ แทนที่เราจะมาวางตั้งข้างจอเนี่ยเราสามารถ turn ให้เป็นฐานวางจอก็ได้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นคอมพิวเตอร์เหมือนกับสมัยก่อนที่เขาจะมีวางตรงนี้ก็ทำให้ประหยัดพื้นที่ของตัวโต๊ะนะครับ เพราะว่าตัวเคสเนี่ยเล็กมากแล้วเขาออกแบบให้รองรับน้ำหนักตัวจอได้แบบสบายๆครับ สเปคตัวนี้นะครับก็จะเป็น ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็น Max ที ดี พี หกสิบห้า วัตต์ Rocket Lake นะครับ ก็ Generation ใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้เนี่ยความเร็วเขาอยู่ที่ สองจุดหก กิก แล้วก็สามารถ boost ได้ถึง สี่จุดสี่ กิกด้วยกัน เป็น ซี พี ยู แบบ หก core สิบสอง thread นะครับ แล้วก็ในส่วนของเมนบอร์ดครับ อ่า ตรงนี้ผมขอ run ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นตัวโมเดล ดี ห้าร้อย เอส ซี นะครับผม ดี ห้าร้อย เอส ซี เป็นตัว พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ ตัว RAM เนี่ย แปด กิกแบบ Single Channel Bus สามพันสองร้อย ซื้อมาอัปเกรดได้เลยอย่างที่แกะเครื่องให้ดูนะครับ เป็น RAM ของ เอส เค Hynix นะครับ ในส่วนของตรงนี้ การ์ดจอเนี่ยจะเป็นตัว Intel ยู เอช ดี เจ็ดสามศูนย์ นะครับ ก็เป็นการ์ดจอ on ซี พี ยู ก็ถือว่าใช้งานทั่วๆไปเนี่ยไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน เครื่องนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อเล่นเกมนะครับ เพื่อไว้ทำงานดูหนังมัลติมีเดียทั่วๆไปเลย แล้วก็ในเรื่องของการ benchmark ครับ ซี พี ยู ตัวนี้ให้ Single Thread เนี่ยสูงถึง ห้าร้อยหกสิบแปด Multi Thread เนี่ยสูงถึง สี่พันหนึ่งร้อยสิบสี่ ด้วยกันนะครับ แล้วก็สำหรับเครื่องนี้เนี่ยการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยคุณต้องรู้จักแอปตัวนี้ครับ เป็นแอปที่ดีมากสำหรับตัว My ASUS นะครับ คือถ้าสมมติเวลาคนใช้งานคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปเนี่ยเครื่องมีปัญหาหรือว่าเครื่องจอฟ้าบ่อยๆ เครื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราจะไม่รู้เลยใช่ไหมครับว่ามันเป็นอะไร Serial Number อยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้ไม่ทราบ แต่เขาจะมีซอฟต์แวร์คำว่า My ASUS อยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับ เปิดเครื่องมีทุกคนนะครับ มีให้ใช้งานได้หมดเลย มีบอกกระทั่งเลข Serial Number ตัวเครื่อง เลือกของโปรไฟล์พัดลมเครื่องนะครับว่าจะเอาเน้นเงียบเน้น Full Speed สามารถปรับได้หมดนะครับผมหรือว่า Performance ครับ ปรับเน้นประสิทธิภาพอะไรต่างๆนะครับหรือว่าตัวที่ผมบอกไป เอ ไอ Noise Cancelling นะครับคุณสามารถเปิดปิดในส่วนของฟังก์ชันตรงนี้ได้ บางครั้งบ้านคุณมีเสียงหมาเห่า แมวเล่นกระดงกระดิ่งอะไรต่างๆ อยากจะตัดเสียงนะครับ ตรงนี้สามารถเปิดตัดในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้เลย อันนี้ถือว่าออกแบบมาค่อนข้างดีมากๆนะครับเนี่ยเปิดตัว เอ ไอ Noise Cancelling ฝั่ง Speaker หรือว่าฝั่งไมโครโฟน สามารถทำได้ทั้งสองฝั่งนะครับ เป็น two way เนาะแล้วก็ในเรื่องตัวนี้ก็เป็นการจัดการค่าต่างๆนะครับ สามารถดูได้หมดเลย แล้วก็ตัวนี้ครับ Link My ASUS นะครับ ก็สามารถ ดูพวกไฟล์ต่างๆนะครับ อัปโหลดไฟล์อารมณ์คล้ายๆกับ Google Drive นะครับ หรือว่าพวกโปรโมชั่นต่างๆของทาง ASUS นะครับนี่ เช็คได้เลย มีซอฟต์วงซอฟต์แวร์อะไรต่างๆ เผื่อให้โหลดฟรีนะครับ ก็ลองดูครับ หรือเรื่องของอาการตรวจสอบปัญหานะครับเนี่ยก็สามารถเช็คก็ได้ Contact ก็ได้ หรือว่าตรวจสอบปัญหานี่ one click นะครับผมนี่ก็สามารถเช็คระบบ System ได้เลย อันนี้ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ดีมากสำหรับคนใช้งานคอมพิวเตอร์ที่อยู่บ้านทั่วๆไปครับ และอีกอย่างหนึ่งของข้อดีเครื่องนี้นะครับ คือเขามีในส่วนของตัว Office อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวนี้ก็เปิดเครื่องมาปุ๊บ ไม่ต้องมานั่งลงซอฟต์แวร์แล้วนะครับเขามีทุกอย่างเลยของ Office ไม่ว่าจะเป็น Note Outlook PowerPoint Publisher นะครับ Word Excel ต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบๆเลยก็เรียกว่าพร้อมใช้งานทุกอย่างจริงๆครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองเล่นไฟล์ แปด เค คอมพิวเตอร์เครื่องนี้กันดูนะครับผมขอย้ำ แปด เค เลยนะนี่ ปรับเป็น Quality แบบ แปด เค นะครับ สี่พันสามร้อยยี่สิบ เปิดเต็มจอลองเล่นดูครับว่าคอมธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยเล่น แปด เค ไหวหรือเปล่านะครับ ต้องบอกกันเลย ซี พี ยู ที่เป็นของทาง Intel Generation ที่ สิบเอ็ด เนี่ยมีตัว Codex X นะครับผมทำให้ถอดรหัสอะไรต่างๆเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นเล่นไฟล์ แปด เค ไม่มีสะดุดนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการ์ดจอ on ซี พี ยู ก็ตามที รันอยู่แค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู รันอยู่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือไฟล์ แปด เค นะครับ อันนี้เป็นแบบ แปด เค slow motion นะครับ ก็เรียกว่าดูได้แบบสบายๆครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอม พี ซี แบบครบเซ็ต complete complete นะครับผมถือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ราคาเริ่มต้นประหยัดประหยัดนะครับที่ยังได้ประสิทธิภาพของตัว ซี พี ยู เนี่ยอย่างตัว ไอ ห้า Generation ที่ สิบเอ็ด รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Intel เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่ง ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้ประสิทธิภาพกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะมีเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของการตัดเสียงรบกวนแบบ two way นะครับทำให้การใช้งานจริงๆเนี่ยอย่างเช่น Zoom Meeting หรือว่าอย่างเช่นการคุยโทรศัพท์ผ่านตัวโปรแกรม Skype ผ่านโปรแกรมต่างๆเนี่ยทำให้ได้เสียงคมชัดมากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าออกแบบมาตอบโจทย์การทำงานได้ดีในช่วงยุคนี้นะครับ แล้วก็ยังคงมีในเรื่องของซอฟต์แวร์ตัว My ASUS ที่ผมพูดถึงไปว่าสามารถเช็คสถานะของตัวเครื่องว่ามีปัญหาอะไรได้หรือเปล่า และยังมีประกัน On-Site Service ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับยุคนี้ครับ ไม่ต้องออกจากบ้านนะครับ ให้ยุ่งยากเรียกช่างเข้ามาที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ฝากกันเอาไว้ครับสำหรับเจ้า พี ซี ASUS เอส ห้าร้อย SC เครื่องนี้เริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ